ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวสารสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและติดตามกีฬาอีกครั้ง ห่างหายกันไปพักใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับแอดมินช่องนี้ต้องขออภัยทุกๆท่านนะคะ เนื่องจากแอดมินติดภารกิจมากมายจริงๆ เลยไม่ได้มีโอกาสแวะมาทักทายเหมือนเช่นเคย แต่ถึงไม่ได้มาทำคลิปในช่วงที่ผ่านมานะคะแอดมินก็ยังคงเฝ้าติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬาที่รักและก็ชื่นชอบอยู่ไม่เคยขาดเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะแอดมินก็มีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลสองรายการที่กำลังจะเปิดสนาม นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโก และก็อีกหนึ่งรายการค่ะวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอิหร่านค่ะ วันนี้ DeeTV มีโปรแกรมมาฝากทั้งสองรายการนะคะ เราจะไปกันที่โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศเม็กซิโก โดยในปีนี้ สิบหก ทีมที่ผ่านด่านการแข่งขันในรอบคัดเลือกระดับทวีปทั่วโลกประกอบไปด้วย เม็กซิโกซึ่งเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะคะ อิตาลี เซอร์เบีย สหรัฐอเมริกา อียิปต์ บราซิล โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ทีมชาติไทย โดมินิกัน อาร์เจนตินา ตุรกี ญี่ปุ่น ตูนิเซีย จีน และคิวบาค่ะ โดยทั้งหมดถูกจับสลากแบ่งกลุ่มออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยทีมชาติเม็กซิโก อียิปต์ ทีมชาติไทย และทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ กลุ่ม บี ประกอบไปด้วยอิตาลี บราซิล โดมินิกัน ตูนิเซีย กลุ่ม ซี เซอร์เบีย โปแลนด์ อาร์เจนตินา และก็ทีมชาติจีน และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่ม ดี ประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ ตุรกี และก็คิวบาค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลาเที่ยงคืน ก็คือรอยต่อระหว่างคืนวันที่ สิบเจ็ด ไปถึงวันที่ สิบแปด นั่นเองนะคะ เวลาเที่ยงคืนค่ะ ทีมชาติเซอร์เบียจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน และเวลาเดียวกันนะคะ ทีมชาติอิตาลีจะลงสนามพบกับทีมชาติตูนิเซีย ต่อมาค่ะ เวลาตีสามของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ทีมชาติโปแลนด์จะลงสนามพบกับทีมชาติอาร์เจนตินา และเวลาตีสามเช่นเดียวกันนะคะ แข่งเวลาเดียวกันนะคะ ทีมชาติบราซิลจะลงสนามพบกับทีมชาติโดมินิกัน จากนั้นเวลา หกโมงเช้าของวันที่ สิบแปด ค่ะ สหรัฐอเมริกาจะลงสนามพบกับทีมชาติคิวบา และเวลาเดียวกันนะคะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติอียิปต์ค่ะ เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยตอนเช้านะคะและสองคู่สุดท้ายของวันที่ สิบแปด ค่ะ เวลา เก้าโมงนะคะ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทีมชาติเม็กซิโกเจ้าภาพ จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ไปดูโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มวันที่สองนะคะ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืนนะคะ ทีมชาติเซอร์เบียจะลงสนามพบกับทีมชาติอาร์เจนตินา เวลาเดียวกันค่ะเที่ยงคืน ทีมชาติอิตาลีจะลงสนามพบกับทีมชาติโดมินิกันต่อมาเวลาตีสามค่ะ ทีมชาติโปแลนด์จะลงสนามพบกับทีมชาติจีน และเวลาเดียวกันนะคะตีสามทีมชาติบราซิลจะลงสนามพบกับทีมชาติตูนิเซีย หกโมงเช้านะคะ สหรัฐอเมริกาลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี เวลาหกโมงเช้าค่ะ ทีมชาติอียิปต์จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น เวลา เก้านาฬิกา ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะลงสนามพบกับทีมชาติคิวบา และเวลาเดียวกันนะคะ เก้านาฬิกาค่ะ เตรียมตัวเชียร์ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเจ้าภาพเม็กซิโกนะคะ โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลาเที่ยงคืน ทีมชาติเซอร์เบียจะลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์ เวลาเดียวกันค่ะ เที่ยงคืน ทีมชาติอิตาลีก็จะลงสนามพบกับทีมชาติบราซิล จากนั้นเวลาตีสามนะคะ อาร์เจนตินาจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน และอีกหนึ่งคู่นะคะ ทีมชาติโดมินิกันจะลงสนามพบกับทีมชาติตูนิเซีย เวลาหกโมงเช้านะคะ ทีมชาติสหรัฐอเมริกาจะลงสนามพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และหกโมงเช้าเช่นเดียวกันค่ะ เตรียมตัวเชียร์ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ทีมชาติตุรกีจะลงสนามพบกับทีมชาติคิวบา และอีกหนึ่งคู่นะคะ ทีมชาติเม็กซิโกจะลงสนามพบกับทีมชาติอียิปต์ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ แอดมินก็พยายามไปค้นหาข้อมูลว่าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องฟรีทีวีไทยหรือเปล่านะคะ โดยในตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีข้อมูลว่าจะถ่ายทอดทางช่องฟรีทีวีไทยหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับการรับชมอย่างเป็นทางการก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือทางเว็บไซต์ Volleyball World ค่ะ หรือเข้าไปรับชมผ่านแอปพลิเคชัน วี บี ที วี และตามความเข้าใจของแอดมินนะคะ ช่องทางที่สามก็น่าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube เหมือนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่เพิ่งจะจบไปแล้วนั่นเองนะคะ ไปดูโปรแกรมอีกหนึ่งรายการที่กองเชียร์ไทยเราพลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ นั่นก็คือวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอิหร่าน แข่งขันระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปีนี้ค่ะมีทีมทั้งหมด สิบแปด ทีมเข้าร่วมแข่งขัน โดยทั้ง สิบแปด ทีมนั้นถูกจัดออกเป็นทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกัน ประกอบไปด้วยกลุ่ม เอ ได้แก่อิหร่านเจ้าภาพ ฮ่องกง และอิรักกลุ่ม B ได้แก่ทีมชาติญี่ปุ่น อุซเบกิสถาน และทีมชาติไทย กลุ่ม C ได้แก่ทีมชาติจีน คาซัคสถาน และอินโดนีเซีย กลุ่ม D ได้แก่ทีมชาติไต้หวัน บาเรน และมองโกเลีย กลุ่ม E ได้แก่ทีมชาติกาตาร์ อินเดีย และอัฟกานิสถาน และกลุ่ม F ค่ะ ได้แก่ทีมชาติปากีสถาน เกาหลีใต้ และบังคลาเทศสำหรับในคลิปนี้นะคะ แอดมินจะขออนุญาตแจ้งโปรแกรมการแข่งขันของทุกทีมในรอบแบ่งกลุ่มค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่อยากจะชมฟอร์มการแข่งขันของคู่ต่อสู้ในทวีปเอเชียไปด้วยพร้อมๆกันเลย โดยในรอบแรกค่ะจะแข่งขัน สาม วันก็คือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่แรกลงสนามเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติอินโดนีเซียจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน เวลาเดียวกันค่ะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทีมชาติฮ่องกงจะลงสนามพบกับทีมชาติอิรักเวลาเดียวกันนะคะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติกาตาร์จะลงสนามพบกับทีมชาติอินเดีย เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติบังคลาเทศจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ และเวลาเดียวกันค่ะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติไต้หวันจะลงสนามพบกับทีมชาติมองโกเลีย โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทีมชาติคาซัคสถานจะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย เวลาเดียวกันค่ะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติอุซเบกิสถานจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติอัฟกานิสถานจะลงสนามพบกับทีมชาติกาตาร์ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันนะคะ ทีมชาติปากีสถานจะลงสนามพบกับทีมชาติบังคลาเทศ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทีมชาติบาเรนจะลงสนามพบกับทีมชาติไต้หวัน และ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติอิหร่านจะลงสนามพบกับทีมชาติฮ่องกง วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ ทีมชาติไทยได้พักนะคะ ไม่มีโปรแกรมลงสนามแข่งขันค่ะ โปรแกรมการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันสุดท้ายของการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนะคะ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติจีนจะลงสนามพบกับทีมชาติคาซัคสถาน เวลาเดียวกันค่ะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติอินเดียจะลงสนามพบกับทีมชาติอัฟกานิสถาน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันค่ะ ทีมชาติเกาหลีใต้จะลงสนามพบกับทีมชาติปากีสถาน ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติอิรักจะลงสนามพบกับทีมชาติอิหร่าน และเวลาเดียวกันค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติมองโกเลียจะลงสนามพบกับเจ้าภาพบาเรนทั้งนี้ PPTV ช่อง สามสิบหก จะถ่ายทอดการแข่งขันให้ทุกๆท่านได้รับชมกันวันละสองแมตช์ทุกวันตลอดจนถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะคะ นอกจากจะเชียร์ที่หน้าจอ PPTVHD สามสิบหก แล้วนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถไปเชียร์กันได้ที่ช่อง YouTube PPTV ช่อง สามสิบหก ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ และทั้งหมดก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอล สอง รายการใหญ่ของทีมชาติไทยในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก็บมาฝากจาก Dee TV ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ